และช่วงปิดเทอมนี้ล่ะค่ะ มีเด็กดีวีสตาร์หลายคนขอใช้เวลานี้ไปทำกิจกรรมความดีต่างๆ อย่างเช่นที่โรงเรียนบ้านหนองหมูจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้จัดให้มีโครงการอบรมบรรพชาสามเณรและเนกขัมมนารีขึ้นเป็นครั้งที่2แบบยกโรงเรียน ซึ่งเด็กๆบอกว่าขอพักเวลาไปวิ่งเล่นมาบวชเป็นสามเณรเอาบุญให้พ่อแม่ก่อนดีกว่า ได้ยินแบบนี้แล้วชื่นใจคุณพ่อคุณแม่จริงๆค่ะ รายการวีสตาร์เคลียร์คัดชัดเจนจะอยู่เฉยได้อย่างไร เราจึงไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมให้ได้ปลื้มไปกับสามเณรและเนกขัมมนารี โรงเรียนบ้านหนองหมู จังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยกันค่ะ
ใครจะโชคดีเช่นดังตัวเราตั้งแต่
สรณสีลัง ยาจามิ
เป็นเทือกเขา เราก็พระ
ผมในนามผู้บริหารก็เลยคิดว่า น่าจะ ให้นักเรียนนี้ ได้มีการพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม เพราะผมถือว่า นโยบายหลักหนึ่งของผมที่วางไว้ก็คือจะเอาคุณธรรมนำความรู้คือเราต้องเตรียมด้านคุณธรรมด้านฝึกให้เด็กเป็นคนดี นะครับก็เลยเล็งเห็นว่าโครงการนี้จะมีส่วนช่วยนะครับ ในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองหมูให้ดียิ่งขึ้นครับ
และแล้ววันที่ผู้ปกครองทุกท่านและนาคธรรมทายาททุกคนรอคอยก็มาถึง รถกระบะกว่า 30 คันของผู้ปกครองได้มารวมตัวกันตั้งแต่เช้าตรู่ของวันที่ 1 เมษายน เพื่อตั้งขบวนแห่นาคธรรมทายาทไปรอบทั้งอำเภอศรีเทพ พิธีกรรมบรรพชาจัดขึ้นในช่วงบ่ายของวันที่ 1 เมษายน โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิสุทธิวาที ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอศรีเทพ วัดสิริมงคล เป็นพระอุปัชฌาย์และประธานฝ่ายสงฆ์ นายสุชาติราชดุษฎี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ และคุณวิภาดาเหลืองแสงทอง นายอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ ให้เกียรติมาเป็นประธาน และรองประธานกล่าวเปิดงาน
คือมีส่วนร่วมกิจกรรมทั้งหมดเลยทั้งบ้านแล้วก็วัดแล้วก็โรงเรียนด้วยคือที่ตั้งเนี่ยโดยเฉพาะทางครูบาอาจารย์เองก็มาเป็นพี่เลี้ยงด้วยเพราะว่า คนที่บวชก็คือสามเณรเนี่ยก็ส่วนมากก็เกือบ 100% ก็เป็นลูกศิษย์ ที่อยู่ในโรงเรียนทั้ง3โรงเรียนนะของประดู่งามเขาก็มารวมกันที่จุดเนี้ยก็คือโรงเรียนบ้านหนองหมูผมก็เชื่อมั่นว่าถ้าเราสามารถทำได้ในลักษณะเช่นนี้ทุกๆตำบลนะฮะทุกตำบลโดยเฉพาะจังหวัดเพชรบูรณ์นี้ก็มีอยู่117ตำบลเนี่ย 1,430 หมู่บ้านเนี่ยถ้าสามารถทำได้เช่นที่ตำบลประดู่งามทำความร่วมมือของหมู่บ้านตำบลทำร่วมมือของครูบาอาจารย์คือบูรณาการในทุกฝ่ายของส่วนราชการด้วยก็ทำให้โครงการนี้บรรลุผลตามที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้จงทุกประการนะผมก็ชื่นชมยินดีและขออนุโมทนาด้วยครับ
ก็คิดว่าเป็นหนึ่งโครงการที่ดีมากๆค่ะ ก็ได้มีโอกาสพาลูกชายเข้ามาร่วมกับโครงการนี้ ตั้งแต่ครั้งแรกเลยจนถึงครั้งนี้ก็รู้สึกว่ามีความยินดีมากๆ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่อยากที่จะให้แพร่หลายไปเยอะๆ นอกเหนือจากตำบลประดู่งามของเราแล้วอะค่ะ เพราะว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้น้องๆได้มีความรู้ทางด้านของพระพุทธศาสนานะคะแล้วก็ได้นำในเรื่องของ5ห้องชีวิตนะคะ กลับไปใช้จริงได้ในชีวิตประจำวันของน้องๆเองด้วยค่ะ
ภารกิจสำคัญต่อไปของสามเณรดีศรีตำบลประดู่งาม คือการได้ไปบิณฑบาตโปรดญาติโยมและเดินธุดงค์รวมถึงการทำกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น การสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น จุดประทีปรวมใจ และช่วยกันพัฒนาวัดเป็นต้น ไปตามวัดต่างๆของตำบลประดู่งาม ได้แก่ วัดห้วยทรายทอง วัดราชสัทธาธรรม วัดตาคลีพิรม และวัดสันติธรรมค่ะ
หลังจากที่โรงเรียนบ้านหนองหมูได้รับการ ยกให้เป็นโรงเรียนดีศรีตำบลตำบลประดู่งามได้คัดเลือกนั้นก็มีโอกาสได้ไปอบรมเป็นครูแกนนำ ที่จังหวัดเชียงใหม่ที่เขาแก้วเสด็จ2รอบผมไปทั้ง2รอบผมไปนำแนวคิดตรงนั้นมาว่าเอ๊ะการบวชสามเณรฤดูร้อนเนี่ยเราจะบวชแต่เด็ก ทำไมผู้ปกครองไม่เห็นมีมาส่วนร่วมหรือมาเกี่ยวข้องอะไรเลย ก็เลยมาคิดแนวคิดนี้ก็เลยเอามาคุยกับผู้นำ ปีที่ผ่านมาก็เลยคุยกับผู้นำคุยกับพระคุณเจ้าตามวัดต่างๆว่าผมจะเปลี่ยนแนวคิดใหม่ ได้ไหมทุกคนบอกว่าลองดูงบประมาณไม่มีนะไม่มีก็เราก็อยู่ในห่วงที่ว่า เราไม่มีงบประมาณเลยแต่ว่าเราได้ใจจากชุมชนว่าให้ลองเขาบอกแค่ให้ลองเราก็ลองดู ปีที่ผ่านมาก็เลยทดลองครับก็คือจะประชุมผู้ปกครองบ่อยมากในการบวชสามเณรฤดูร้อนจะต้องมาบวชที่โรงเรียนนะจะไม่ไปบวชที่วัดแล้วล่ะพอมารุ่นที่2เนี่ยเป็นผลการตอบรับ ดีมากๆเพราะว่าก่อนที่เราจะบวชสามเณรฤดูร้อนเราจะปฏิบัติธรรมก่อนวัดใจก่อนสิ่งที่ประทับใจมากๆก็คือชุมชนมองเห็นแล้วไปกับเราทำกับเรา จนเข้ามาโครงการที่2ชุมชนเขาจะมากระตุ้นเองว่าเราจะทำไหมจะทำเมื่อไหร่ทำอย่างไรตอนนี้ไม่ใช่ว่าเริ่มต้นที่ผู้นำที่ครูแล้วล่ะจะเริ่มต้นที่ชุมชนเองชุมชนเนี่ยเข้ามาบริหารจัดการเองแล้วก็ติดตามเรา ปีที่3เขาจะต้องเป็นคนกระตุ้นขึ้นมาเองว่าเขาจะทำอย่างไรวางแผนแบบใหม่แบบไหนไหม แล้วเราจะเริ่มต้นกันอย่างไรงบประมาณเอาที่ไหนจะไปบอกบุญกันอย่างไรครูก็จะเริ่มเหนื่อยน้อยลงนะครับปีนี้ ที่เริ่มเนี่ยคนที่กระตุ้นคนแรกคือใครรู้ไหมครับคนที่กระตุ้นคนแรกว่าจะจัดต่อไหม คือนายกนรินทร์ กลิ่นพ่วงนายกอบต.ประดู่งาม คุณครูจะจัดต่อไหมผมจะอนุมัติให้ 50,000 บาท จะเข้าแผนเมื่อตุลาที่ผ่านมาจะเข้าแผนผมก็บอกว่าจัดต่อครับ เพราะว่าเท่าที่ถามชุมชนแล้วชุมชนบอกว่าจะเอาด้วยเขาก็เข้าแผนให้ 50,000 ท่านที่กระตุ้นท่านที่2ก็คือท่านนายอำเภอศรีเทพคนเดิมท่านสุเมธธีรนิติ โอ้ท่านจะมาดูแลตลอดในโครงการที่ผ่านมานะครับ ก็เลยมาเริ่ม ประชุมชาวบ้านไปประชุมทุกหมู่บ้านแล้วก็มานำมาประชุมที่โรงเรียน นะครับชุมชนเห็นด้วยเลยโครงการนี้ก็เลยเดินกันได้ต่อแล้วก็เราก็เลยมาแต่งตั้งกันอย่างเป็นทางการว่า ชุมชนบ้านนี้ใครทำหน้าที่อะไรใครดูแลอะไรตอนนี้แทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วครับผมยังมองฝันไปข้างหน้าอีกว่าถ้าปี3ปี4เกิดขึ้นเนี่ย เราแทบไม่ต้องบริหารเลยเขาจะบริหารกันเอง มากันเองไปกันเองขับเคลื่อนกันเองตรงนี้เราผมอยากให้เกิดสิ่งเหล่านี้นะครับชุมชน ทั้งตำบลนะไม่ใช่หมู่บ้านเดียวนะไม่ใช่เขตบริการของโรงเรียนนะ ชุมชนทั้งตำบลประดู่งามเนี่ยเขาขับเคลื่อนกันเองในเรื่องเดียวกันจากที่เขาย้ายมาต่างถิ่นต่างที่คนละบ้าน คนละวัฒนธรรมเลยแต่เขาสามารถจะมีจุดรวมใจของเขาอยู่จุดเดียวก็คือขับเคลื่อนในเรื่องเดียวกันมันได้ความสามัคคี1ปีบวชสามเณรฤดูร้อนสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้นี่ผมว่าสุดยอดของความสามัคคีของการร่วมมือแล้วครับ
ค่ายอบรม สามเณรของแต่ละที่เนี่ยส่วนมากผู้ปกครองเราประกาศรับสมัครคนเข้ามาบวช ผู้ปกครองก็เอาลูกเข้ามา ฝากไว้กับเราที่ศูนย์อบรมทีนี้ก็กลับบ้านไปแต่ว่าที่เนี่ยเราจัดกันที่โรงเรียนบวชที่โรงเรียนทำกิจกรรมที่โรงเรียน คือ มันก็เป็นสถานที่ที่กลางๆนะที่โรงเรียนเนี่ยมันไม่ได้เป็นที่เจาะจงว่าจะต้องเป็นของหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ไม่ใช่แต่มันเป็นที่กลางๆที่พ่อแม่ผู้ปกครองมาได้ตลอดบ้านไหนก็มาได้ตลอดเพราะมันเป็นที่ที่กลางๆของตำบลนี้ พอเราจัดกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยอย่างเช่นกิจกรรม5ห้องชีวิตของเราเนี่ยเราก็จะเชิญพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราด้วยจะต้องเป็นพยานในการเรียนรู้ด้วยพอลูกเขาสึกออกไปอยู่ที่บ้านเขาก็จะได้เตือนลูกเขาว่าเอ๊ะ เนี่ยพระอาจารย์สอนแล้วนะแต่ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยมันต่างจากค่ายอื่นตรงที่ว่าเราบวชทั้งโรงเรียน เรียนรู้พร้อมกันทำกิจกรรมพร้อมกันซึ่งหลักสูตรที่เราจัดมาเนี่ยเราจะจัดให้เหมาะทั้งผู้หญิงและผู้ชาย